สำหรับการพูดคุยแลกเปลี่ยน ประสบการณ์การเรียนรู้ระหว่างกันและกันนะได้มาอย่างต่อเนื่อง เอ่อเราตั้งเครือข่ายกันมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะเริ่มต้น แล้วก็ มีเวทีมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะระหว่างกันและกันนะมาตลอดระยะเวลา นะ สิบกว่าปี สิ่งที่สำคัญก็คือว่านอกจากที่เราจะได้เรียนรู้ ระหว่างกันและกันแล้วเนี่ยเรายังมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ นะจากภาคอื่นๆนะด้วย นะในภาคอีสานก็มีโอกาสไปหลายครั้งไปกราบ ขอความรู้จากหลวงพ่อนาน นะไปหาท่านหลวงพ่อบัญญัติที่โคราช นะแล้วก็ไปหาปราชญ์ชาวบ้านที่แถวจังหวัดอุบล นะครับก็คือมีโอกาสที่จะไปเรียนรู้ที่ไหนได้เราก็พาพระนักพัฒนาไปเรียนรู้ ทางภาค ตะวันออกท่าน มาที่ท่านอาจารย์สุบินอาจารย์มนัสนี่ก็มีพระในเครือข่ายพระนักพัฒนาภาคเหนือ นะมาเรียนรู้เรื่องของสัจจะสะสมทรัพย์นะที่ภาคตะวันออกแล้วเอากลับไปทำงาน นะในพื้นที่ลักษณะแบบนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าอาจจะเป็นกลไกนะของเครือข่ายที่สำคัญ ที่ทำให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสได้มีเวทีแห่งการเรียนรู้ แล้วก็นำเอาความรู้ที่ได้รับนะจากแหล่งความรู้ต่างๆทั่วประเทศเนี่ย นะเอาไปใช้ ในการทำงานในพื้นที่ของตัวเอง เครือข่ายพระนักพัฒนาภาคเหนือนะก็ แม้ว่าตัวเองจะเป็นประธานเครือข่าย นะแต่ว่าก็มีท่านอาจารย์พระครูสมุวิเชียรเนี่ยเป็นหัวหัวแรงหลักที่สำคัญ นะที่คอยประสานความร่วมมือต่างๆนะในการทำงานนะแต่ละในแต่ละโครงการ ในเรื่องของการ มีเครือข่ายเนี่ยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า มีความสำคัญเป็นอย่างมาก การความพยายามในการที่จะทำให้เครือข่ายพุทธ เพื่อสังคมนะได้มีโอกาสมาเรียนรู้ แลกเปลี่ยนระหว่างกันและกันในโอกาสนี้เนี่ย นะจึงเป็นโอกาสสำคัญอันหนึ่งนะเป็นโอกาสหนึ่งที่ เราได้มีความรู้จักคุ้นเคยกันมากขึ้นนะครับ ผมก็ยังอาจจะเรียกว่ายังไม่ได้ไม่เคยรู้จักกับพระอาจารย์หลายรูปที่มาในที่นี้ ในโอกาสนี้ก็เราได้มารู้จักคุ้นเคยกัน ผมคิดว่าโอกาสต่อไปก็คือการ ที่จะมีการแลกก็เรียกว่าอะไรแลกที่อยู่แลกเบอร์โทรศัพท์นะครับ นะที่จะทำให้เราเชื่อมกันได้มากขึ้น นะนอกจากในกลุ่มของพระสงฆ์ของเราด้วยกันเองแล้วเนี่ยนะครับในภาคเหนือเนี่ยเรายัง ไม่มีโอกาสที่จะทำงานกับกลุ่มแม่ชี นะครับแต่ว่าในที่นี้นะเรามีแม่ชีมา ร่วมในงาน นะเครือข่ายพุทธชยันตีในงานตื่นเถิดชาวพุทธเนี่ย ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เชื่อมงานกับแม่ชีในการทำงานเพื่อสังคมมากยิ่งขึ้น ผมอยากจะเล่า เรื่องที่มีโอกาสได้ไป ฝึกอบรมพระสงฆ์ ที่ในในประเทศพม่านะครับ ไปฝึกอบรมพระในการทำงานเพื่อสังคมไปพบแม่ชีอายุ แปดสิบสองปีนะครับ เลี้ยงเด็ก ที่อยู่ในวัดนะฮะเป็นวัดของวัดแม่ชีเลยเนี่ยนะ ร้อยกว่าคน เปิดโรงเรียนตั้งแต่ ระดับ เปิดเปิดถ้าเป็นมาบวชเป็นแม่ชี นุ่งห่มสีชมพูเนี่ยก็จะเรียนตั้งแต่ประถมไปจนถึงมัธยมปลาย ในร้อยกว่าคนเนี่ยนะฮะ และนอกจากนั้นยังมีเด็กอนุบาลนะที่มาเรียนที่มาเปิดโรงเรียนที่นั่นคือเอาให้แม่ชี ในระดับที่เรียนจบการศึกษาในระดับต่างๆเนี่ยไปฝึก เรียนเขาเรียกว่าเรียนประกาศนียบัตรเรื่องของเนี่ย อนุบาลเนี่ย เพื่อมาทำงานนี้ ก็มีเด็กอยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้าคนนะที่มาที่มาเรียนอยู่ที่นั่น นะครับในระดับอนุบาลนะครับ และนอกจากนั้นแม่ชียังช่วยผู้ติดเชื้อผู้ได้รับผลกระทบนะให้มาพำนักอยู่ที่วัดอีกเก้าคน นะครับถามว่าแม่ชีทำได้ยังไง ก็คือบอกว่าไม่มี ไม่มีเงินจากต่างประเทศหรอก ที่ทำงานนะฮะ ถามว่าได้เงินได้รับการสนับสนุนจากไหนก็คือตลาด ตลาดในในในเมืองลาเซียวเนี่ยนะฮะ ทุกวันอาทิตย์เนี่ยชาวบ้าน ที่อยู่ในที่ที่เป็นคนขายของในตลาดอ่ะคนขายน้ำมันพืชก็เอาน้ำมันพืชมาบริจาคคนขายข้าวก็เอาข้าวมาบริจาคคนขายผักก็เอาผักมาบริจาค ขายมันก็มันบริคือใครมีอะไรก็เอามาบริจาค ไว้ที่ตลาด เสร็จแล้วทางวัดก็จะ ให้รถลงไปรับ นะครับ เพื่อที่จะมาเลี้ยงคนประมาณร้อยกว่าคนที่อยู่ใน ในวัดซึ่งก็ใช้ ข้าววันละประมาณสองกระสอบนะครับ ถามว่าทำไมเล่าเรื่องนี้ก็เห็นว่าใน แง่ของการทำงานของพระสงฆ์ไทยเราเนี่ยนะฮะ เรามีข้อจำกัด ในฐานะที่เป็นพระภิกษุ ที่เวลาไปทำงานกับเด็กผู้หญิงไปทำงานกับผู้หญิงเนี่ย จะได้รับข้อกรหานินทานะครับว่าไม่เหมาะสมไปยุ่งกับผู้หญิงอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็หวังว่า ถ้าแม่ชีเราเนี่ยนะฮะมี มีพลังที่จะทำงานกับกลุ่มเด็กกับกลุ่มผู้หญิงได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง นะครับ ที่นั่นเนี่ยเด็กกำพร้าเด็กที่มีปัญหาถูกทอดทิ้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยถูกเก็บมานะมาเลี้ยงมาดูแลอยู่ที่วัดแล้วก็ให้การศึกษานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ทำให้ พื้นที่นะในบริเวณนั้นเนี่ยก็เกิด ความเป็นปกติเด็กได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพื้นที่ที่ไปเนี่ยที่ที่ไปร่วมไปทำการฝึกอบรมแล้วก็ได้ไปเห็นมาเนี่ย มีโอกาสครับมาศึกษาเรื่องของสัจจะสะสมทรัพย์ในประเทศไทย นะครับมาที่มา เรียนรู้กับท่านอาจารย์สุบินท่านอาจารย์มนัส แล้วก็กลับไปณเวลานี้ที่ประเทศพม่าในพื้นที่ที่พูดถึงเนี่ยนะครับในเขตรัฐฉานเนี่ย มีเครือข่ายสัจจะสะสมทรัพย์ ของพระสงฆ์ นะแล้วพระก็เริ่มทำงานมีไม่ใช่พระสงฆ์เท่านั้นที่พูดถึงนี่คือทั้งคือชาวพุทธเราอ่ะคือแม่ชีด้วยอะไรด้วยตั้งที่วัดที่พูดถึงที่เป็นวัดแม่ชีเนี่ยก็มีกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์แล้ว และถามว่าเริ่มจากใครอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในเมืองนึกออกไหมก็ง่ายที่สุดเลยผู้ปกครองของเด็กที่มาเรียน ไอ้มามาเอามาเรียน อนุบาลเนี่ยง่ายสุดเลยเก้าเจ็ดสิบกว่าคน นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแม่ชีอายุแปดสิบสองทำงานอย่างเรียกว่าแข็งขันมาก น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับและนี่เป็นโอกาสสำหรับ กลุ่มผู้หญิง ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่อยากจะเห็นนะครับ ในในการทำงานของเครือข่ายของเรา นะครับเพราะว่าในภาคเหนือเนี่ยเรายังอาจจะยังไม่เห็นภาพของของการทำงานอย่างนี้มากนักมีหลวงพ่อพุทธพจนวราภรณ์นะครับวัดเจดีย์หลวงซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนี่นะครับ เอ่อเคยมีฝรั่งถามว่า ทำไมหลวงพ่อถึงทำงานกับแค่กับเด็กผู้ชายอ่ะก็คือเปิดโรงเรียนเมตตาศึกษา นะเด็กผู้ชายมาเรียนหมดเลยที่วัดเจดีย์หลวงนะ แต่ว่าถามว่าเด็กผู้หญิงอยู่ไหนอ่ะหลวงพ่อทำไมไม่ทำงาน ถ้าหลวงพ่อทำจะให้ตังค์ ฝรั่งบอกอย่างนี้เลยนะท่านก็เลยบอกถ้างั้นทำ ก็ไปเปิดเป็น มีที่ที่แม่ริมนะครับที่อำเภอแม่ริมมีพื้นที่ เอาเด็ก ที่ เด็กผู้หญิงที่ไม่มีโอกาสได้ศึกษาในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยให้มาฝึกอาชีพแล้วก็ให้เรียนการศึกษานอกระบบเพิ่มพูนการศึกษาของเด็กผู้หญิงมากยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นเป็นอะไรที่ที่น่าสนใจนะครับว่า ความจริงพระสงฆ์เรา อาจจะมีข้อจำกัดในลักษณะแบบนี้ถ้าพระท่านไหนทำได้ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาแต่ถ้าทำไม่ได้หรือว่าพื้นที่ที่มีแม่ชีมาช่วยกันทำงานเนี่ยผมคิดว่างานของ เอ่อการที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องภัยที่มันเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือภัยที่เป็นเรื่องของ เป็นภัยภายในเป็นกิเลสเป็นความต้องการความอยากได้อยากมีที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดถึงว่านั่นก็คือการ ที่ มี วัตถุนิยมเป็นเป้าหมายนะครับมีเรื่องวัตถุมีเรื่องอะไรเป็นเป้าหมายซึ่งถ้าหากว่าเราจะออกจากวัตถุนิยม นะได้เนี่ยผมคิดว่าใน ในกลุ่มของเครือข่ายพระนักพัฒนาทั้งหลายรวมทั้งในวันนี้เรามีแม่ชีอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ จะเป็นความหวังของสังคมที่จะทำให้ สังคมของเรานะครับรอดพ้นจาก ภัยพิบัตินะที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของชาวพุทธเรานะครับภัยพิบัติที่สำคัญก็คือกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในใจ นะครับเราจะช่วยกันจัดการปัญหานี้ได้อย่างไรความหวังอยู่ที่พระนักพัฒนาแล้วก็วันนี้มีแม่ชีมาด้วยนี่หวังมากขึ้นครับขอบคุณครับ